สวัสดีนะคะ พบกับ เจ เนส Spoiler Net ค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกมที่แบบว่าเป็นเกมปรับเซียนมากนะคะ ซึ่งเกมเมอร์ทุกคนเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่เอาดีกว่าพูดไปแล้วก็กระดากปาก เอาล่ะ เป็นเกม Minesweeper เป็นเกมที่อยู่ใน Windows ซึ่งอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็เจไม่เคยเล่นรุ่นนี้นะ ปกติเจจะเป็นกระดานในกระดานเทาๆแล้วเนี่ย อันนี้เล่นแบบ Expert เลยนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราต้องมานั่งเซตก่อน อันนี้เซตสำหรับเจนะ เจจะไม่เอาไอ้เครื่องหมาย question mark ไว้นะคะ จะสอนเล่นเลยละกัน อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เป็นระเบิด มีทั้งหมดเนี่ยในกระดานเนี่ย เก้าสิบเก้า อัน และนี่เป็นเวลานะคะ จับเวลาสำหรับการทำลายสถิติ การเล่นเลยก็คือ สมมติว่าเราคลิกมาเนี่ย มันจะโผล่มาขึ้นอย่างเงี้ย แล้วสมมติว่าอันเนี้ยรอบๆอันเนี่ย มันจะมีระเบิดทั้งหมดหนึ่งอัน รอบๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสของมันเนี่ยนะ แล้วเราก็จะรู้ใช่ป่ะตรงนี้เป็นระเบิด อ้าวเฮียคลิกไปละ <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ จริงๆเราต้องคลิกขวานะ คลิกขวาแล้วจะ mark นะคะว่าไอเนี้ยมันเป็นระเบิดนะ อย่างเช่น อันเนี้ยมีสามอัน แสดงว่ารอบๆตัวมันเนี่ยจะมีระเบิดสามอัน ดังนั้นเราก็คลิกขวาเลยค่ะ ปึ๊บ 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 เนี่ย หมดเนี่ยคือระเบิดแน่ๆ ใช่ป่ะ แล้วตอนเนี้ยไอเนี้ยหนึ่งเนี่ย ทั้งหมดรอบๆมันมีระเบิดหนึ่งอันก็คืออันนี้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นไอ้นี่ก็ปลอดภัยเราคลิกซ้ายเลย เห็นไหม อ่า ได้ละ ไอ้นี่เหมือนกัน นี่นะ อันนี้ก็ปลอดภัย ส่วนการ double click คู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย มันก็คือเรามั่นใจมากแล้วว่า ทั้งหมดเนี่ยมันมีระเบิดละสองอันคืออันเนี้ยนะ เป็นตรงกลาง เนี่ย มันมีไปละเนี่ยคืออันนี้ ดังนั้นเราก็คลิกตรงกลางเลย ปุ๊บ เห็นไหมคะ อันนี้เหมือนกันคลิกกลาง ปุ๊บ เห็นไหม มันก็ง่ายๆ อย่างอันเนี้ยมีระเบิดสองนะคะ ซึ่ง เอ่อ อันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้จะชัวร์ๆ เนี่ยเรากด มีมีระเบิดตรงนี้หนึ่งอันแล้วใช่ไหม ตรงเนี้ย เห็นป่ะ ดังนี้เราก็กดคลิกคู่เลย ทั้งซ้ายทั้งขวา ฟึบ เห็นไหมคะ ฟึบ นี่ มันก็ง่ายๆ เห็นป่ะ ไม่มีอะไรยากเลยบนโลกใบนี้ อุ๊ย เกือบ เห็นป่ะ โอ้โห ไปเร็วมากเลย เนี่ย เห็นไหม ง่ายๆมาก ง่ายๆแค่วันละสองเม็ด เห็นไหมคะ โอ้โห ไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วเนี่ย นะ เล่นไปเรื่อยๆ ปึ๊บ เห็นไหม ดูเจเล่น ขี้เกียจพากย์ ว่าจะพากย์อะไร วางใส่ซะ ไอ้นี่ต้องเดาแล้วเนี่ย มันจะต้องมีเดานะคะ เกมเนี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะมาตายกับการเดานั่นแหละ เริ่มตัน เนี่ยเห็นป่ะ ถ้าเกิดเราคลิกคู่แล้วมันไม่ใช่ มันจะด่าเราแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นะ อะไรแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย อันนี้เป็นระเบิดละ ถูกปะ อันนี้ นี่เป็นระเบิด ลองเล่นไปบ่อยๆค่ะ แล้วก็ฝึกความเร็ว แล้วก็ทำลายสถิติตัวเอง มันไม่มีเกมไหนที่จะมันเท่ากับการทำลายสถิติตัวเองอีกแล้วล่ะ จริงๆ เหมือนคนโรคจิตอะ เพราะว่าสถิติมีไว้ให้ทำลาย ไม่เขาจะมีสถิติ อันนี้เดานะคะเนี่ย จากประสบการณ์ว่ามันจะมีระเบิดตรงเนี้ยแน่ๆ แต่ก็ไม่ถูกเสมอไปนะ มันต้องใช้หลักการเดา สุดยอดไหมล่ะ ไอ้นี่ยังไงเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มัน มัน มันตันแล้วเนี่ย ไม่มีทางไปละ ดังนั้นเราต้องเดาค่ะ โอ้โห นี่ซื้อหวยไม่ถูกเลยนะเนี่ย ก็เอาล่ะ สอนเล่นแค่นี้นะคะ ให้พอรู้พอเข้าใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เจนี่เคยทำสถิติไว้ค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ แต่ไม่เล่นให้ดูดีกว่า กลัวเดี๋ยวน้องๆเขาจะแบบว่าบอกว่า เอ้ย พี่เน็ตเทพเกินไปอะไรอย่างงี้ <laughs> สู้ไม่ได้ก็จะเสียกำลังใจในการเล่นทุย เอาล่ะ งั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ยังไงก็ทักทายกันแล้วก็ Subscribe กันมาที่ Spoiler Net ได้ ถ้าชอบ ถ้ารักกันก็แชร์กันด้วยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ